เสียงแหบเลยจ้ามือขึ้นเพราะว่าฮ่ามวนหลาย <coughs> มือขึ้นนี่ FC มวนหลายพี่น้อง บอกกลับบ้านเต็นสนั่นไหว ถ้าบอกชอบชอบมวนมาก
อันนี้ไอ้ซาลูกประมาณแม่เด้อ อันเดี๋ยวนี้แม่คว้าอยู่โรงงานนั่นเข้าเจ้าท่วงอย่างบอกอย่าดมเด้อลูกเด้อ วันที่ยี่สิบหกนี่อย่าดมเพิ่นเด้อเพิ่นมาได้อย่าดมเพิ่นว่า
ยี่สิบหกแต่ไปแก้มือแม่ เจเปิ้ล
อย่าดมเพิ่นว่าอย่าดม
ยี่สิบหกกับสิไปอาศัยไพ่เพิงอีกก็พี่น้องเอ้ยเมื่อยี่สิบเจ็ดอยู่ไหนปะอ๋อไม่ได้นอนนี่ก็นอนอยู่ก่อนนอนก่อน ยี่สิบเจ็ดกรุงเทพ รังสิตฟิวเจอร์
นอนมายี่สิบหก
นอนก่อนแล้วค่อยออกเช้า แม่บายูนบ่
มันจะไปตัว ให้เสียงสูงอยู่ ลูกไปก็สิไปเขาอะล่ะ
อยู่นี่ไม่ว่าเป็นอินแล้วเป็นอินฟูเราแล้ว แล้วเป็นคีเตอร์เราสมมติเนี่ยไม่โอนอ่ะ
แต่กินจะคุ้มเนาะ
ตะกี้บอยเฮดบอยเฮดตะโดดบอยเฮด
อืม
อยู่นี่เป็นเป็นมีเวลาเห็นแล้ว
มีได้เห็ดแล้วบ่มีบ่ได้บ่ได้ดูแลใครแล้ว
ตะกี้พี่เราจะยังมาถ่ายแมทดิ
อย่ามาถ่าย อย่ามาถ่ายแม่เด้อ
แม่บอกมาลงเฟซ คือแม่ให้ลูกลง
เออเครียดเราได้ผู้ใดอาหารกล่องให้ อืม ยังจำได้อยู่ว่าถ่ายแม่เด้อ
ไม่ใช่
กล้องล่ะ อันพวกเด็กน้อยอ่ะชวนมากินข้าว
ส่วนที่เหลือเหรอ
มันนอนมันมันมันเดินออก
มีสามคน
มันเดินอ้อมอย่างนั้นแหละ
มันบอกว่ามันออกบ่ายสามนี่บ่ายสามแล้ว
มันขับรถเองเหรอ ทำไมถึงรถมาเองอ่ะ
กล้องอยู่ห้องไหน
รถสกายไง
อยู่ห้อง
สกายมีงานพวกนี้ใช่ไหม
ห้องสิบห้า
มีชื่อมันนี่
เบอร์สอง
แต่เราก็บอกว่า
เอามาเองได้แต่ว่าเป็นอะไรมาก็ นักร้องใหม่ใกล้ฉันนะแม่
รับ รับผิดชอบรับผิดชอบตัวเอง
เป็นอะไรมาก็นักร้องใหม่ใกล้ฉัน
ฮัลโหลโอมกินข้าวยัง มามากินข้าวสกายกล้องด้วยจะเอาอีกไหม
มีโควต้าให้พันสอง ค่านี้
อะไรอะ
จะไม่เอาเส้นนะ
คือ
น่าร่วม
โอ้
ว่า
แต่แมนดิ
เมื่อวานเมื่อคืนนี้ก็แอบนอนอยู่นะแบบว่า
แม่กับบอส
เอาอีกไหม
ความแบบว่าเรามีแดนเซอร์นอนอยู่แล้วเนาะแล้วแดนเซอร์เราประสบอุบัติเหตุแล้วก็รู้สึกเสียใจอยู่ว่าแบบมันเป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้น แต่เป็นอุบัติเหตุที่เราบอกแล้วว่า อย่าเอารถไปเองพอ รถบัสยังกระจ้างไงเพราะแห้งเร็ว มันทุลาทุร่างอย่างจะอยากส่วนตัวปะนั่น ค่าตัวกระดำมือละพันนี่สิมาขี่รถอ้อมประเทศอยู่มาสิเดียวสิย่างหยังหูอยู่มาไล่หลายนั่นนะ ก็ยังสั่นแล้วกับปีนเผาลงยังสั่นแล้ว คนที่ได้รับผลกระทบคืออะไรก็คือวง เอาไปด่ามาลวดว่าโอ้ยเขาเจ็บเขาเปื่อยใช่ไหมบอกจมให้เขาจมลวดล่ะ มันเจ็บมันแตกมามันก็ยากพูดได้อีกแบบนี้ เอาขึ้นได้เปล่า
ไม่ได้ขับไปงานเนาะ
บอกแล้วว่า นางรถบัสเดอร์คนขับจ้างมาให้แล้วกับพากันขี่รถขี่หยัง ปีนเผามากับนักร้องใหม่ใกล้ฉันเท่านั้นแล้วบอกบอกฟังเนาะ
เพิ่นสิเอาน้ำเด้อเราต้องเอาน้ำให้ได้เดี๋ยวเบิ่งส่งละ
อืม
ข้าวห่อนๆนี่
บอกบอกฟัง
อาบตรงนี้เลย นี่
ตื่นขึ้นมาอย่างไรยังแพ้แหวงไปปังงัง
บ่ได้ร้อนเกิน เอาออกมาจากนี่แต่ละ
กะโหลกแตก กะโหลกแตกแขนจง แดนเซอร์พีทบอกไปเหมือนเมื่อคืนนี่มุนปุยกับว่าดอกว่ามันมุนแต่ว่ากะเนี่ยว่ามันคนมันเคยคือแดนเซอร์เรามันซ้อมท่าตามตามมันนั้นเนาะ มันเลย
จุดของตัวเอง
บอกประจำแล้วใจเย็นๆนะลูกไม่ไม่ได้ไม่ได้โมโหแต่ว่าจม จมเพราะว่าเราเราเป็นคนรับผิดชอบในการทำงานโดยองค์ประกอบ จะมาใจดีฮ่าฮ่า ดีขึ้นหรือยังไม่เป็นไรนะเอาใหม่ไม่ได้จดจำไว้จื้อใส่สมองไว้
น้ำน้ำจ้าลูกเก่ง
แม่หมดจานหนึ่งแล้วนะ
จริงๆมัน มันตายมาแล้วมันยากเพราะมันตายมาหลายคนแล้วถ้าบนตีมาน่ะ
บอกว่าก็แค่
พากันปีนเพราะพากันหลับในพากันตายมันยาก
ก็เป็นเพื่อนเนาะ
เป็นห่วงกันจังเว้าแต่ว่าเราบ่ฟังกับนักร้องใหม่ใกล้ฉันแดนเซอร์ใหม่ใกล้ฉัน
น้ำ
พ่อแม่จะขวางถากินถากินน้ำเป็นกืออยู่สีบิขี่รถปีนเผาผู้ใดสีเลี้ยงพ่อแม่เจ้า มาฝากชีวิตไว้กับหมู่นี้ รถกระจ้างให้คนขับบักหลายหมื่นรถบัสเดือนละเจ็ดหมื่น ยังแบกพากันขี่รถเองอยู่ อันนี้ฝากลูกศิลปินนะ FC ก็เตือนศิลปินให้เราด้วยว่า ถ้ามัน พอแบบว่าไม่มีจำเป็นอย่าเอารถเตรียมไปเถอะ
มากันเร็วๆแม่เขาทำให้ได้กินพร้อมกัน
มันไม่ได้นอน มันบ่ได้นอน
อ่ะ
สงสารเห็นใจแล้วก็ ไม่ว่าอะไร แต่จะจะเตือนคนคนต่อไปที่กำลังจะทำอยู่ก็ก็ให้ระวัง ก็ให้เป็นประสบการณ์ในชีวิตว่าเออ ไปชนอย่างนั้นน่ะเสาไฟฟ้าก็หัก
เสียค่าขอต่อไฟฟ้าอีก
เขาจะเขาจะเอาเป็นหมื่นนะเขาจะเอาหลายหมื่นอยู่นะค่าเสาไฟฟ้านะ
ใช่
เราต้องซื้อให้เขานะ
ใช่แต่
อย่าดราม่านะว่าเราอันนี้นะไม่อันนี้เราพูดเตือนรุ่นในศิลปินว่าคือมันมันมันเป็นคนในวงเราเราเลยพูดได้หรอ
เตือนคนที่ยังไม่เจออ่ะ พอตอนนี้ก็ซาอยู่
พูดพูดเสมอลงลงในไลน์กลุ่มเสมอว่า แมนแมนแมนชั่วโมงเดี๋ยวจะขับไปสวนลูกปัญหาลงหามาเอฟซีเอาเหล่ายันปากมากกับปฏิเสธว่าใด งั้นบ่ล่ะ ถ้าใครเอารถไปเองไม่รับผิดชอบทุกกรณีนะปิ้นพอปิ้นเลยคือไม่รับผิดชอบเลยไม่ช่วยเหลือด้วยไม่เยียวยาด้วย อันนี้พูดตรงๆเพราะว่าประกันเรามีให้ทุกคนอยู่แล้วประกันอุบัติเหตุเนาะ ทางวงทำให้ทุกคน แต่ถ้าเกิดไปเดินทางเองแล้วไปปิ้นพอคือไม่รับผิดชอบอะไรทั้งสิ้น แต่รับผิดชอบชั่วโมงเนี่ยกระไรเพราะแห้งแล้วอย่าให้รับผิดชอบแบบแบบเกินขอบเขตพอ อืม มันเสียงานเสียการเสียโอกาสเสียชีวิตเสียเจ็บเสียไข้เสียกระดูกเสียความสวยงามของตัวเองอย่าทำเถอะ นะ อันนี้ไม่ใช่ไม่ได้พูดให้คนที่เกิดนะพูดให้คนที่กำลังจะเริ่มใหม่อีก เนี่ยคือยังมือนี่เอารถมาเนี่ยเป็นห่วงแล้ว
ช่วงนี้ยังออกรถเยอะอยู่
มันก็ห้ามอะไรพี่น้องมันชีภัยใช่ไหมห้ามอะไรอยู่ดีแต่ว่าก็ จุ่มบ่อยๆเอาใช่สินะ มันอดหลับอดนอนนะขับรถนะ แต่เขาไปขับเขายังหลับส่วนเขาสิขับเอง
แต่คนขับยังหลับอยู่ต้องเถื่อ
อะไรนะ
อืม
แต่คนขับยังหลับอยู่ต้องเถื่อนะ
ใช่ ที่พูดเพราะอะไรเพราะเคยเจอแล้วในวงอ่ะ กับพญานุ่มนี่ดิพญานุ่มแคบหมูนี่ดิ รับไม่กับเติม เบนตีพญานุ่มนั่นนะ ก็เจอมาแล้วก็เสียหายหลายแสนเขาเป็นเจ้าของวงเขาก็ รถเขากับพัง เงินเขาก็เสีย
งานกับผม
แต่ว่าเขาเขาเป็นคนเตือนในว่าอย่าทำนะมาทำแล้วฉันจะเสียก็เสียกันสินะ
ไม่แล้วความหมายรถหกล้อเข้ากับหัวเขา
ขอแนมเนืองหน่อย
เมือง
รถหกล้อกับย้อนบ้านนั่นล่ะ อันเดียวกันล่ะ หกล้อก็ได้ซ่อมแสนเจ็ด
เลิศ
ก็เตือนได้ว่านอนซะก่อนก็บื้นกันไป เป็นยังไงบัดนี้ปีนพ่อมาจะกระเด็กเสียเงินค่าซ่อมแสนเจ็ดปากบ่ออกบอกว่าได้
ไปเฉยๆมาดู
เออไปเฉยๆแต่ว่าเตือนแล้วนะพักกันนอนซอนบ้านแม่ดอกรักไม่หมอให้นอนอยู่อย่าพาไปทอ
สรรหาหมองนอนจัดสรรให้หมองดี
จักไปใส่ขี่รถไปเล่นไปหัวจมเลยล่ะ มาจมใส่แค่ มาจมให้มาโอฟังละ ไม่โอว่ามึงก็มาจมอยู่นี่
แล้วนางยิ้มไป
พูดให้แม่ฟังว่าลูกเจออะไรบ้างไง แม่จะได้รู้ว่าเนี่ยลูกทำงานมันเป็นแบบนี้แหละ หวังดีมาก เป็นห่วงทุกคนมากแต่เขาอาจจะคิดว่าเรา พูดจู้จี้จุกจิกแต่ว่าเป็นห่วงเด้อนี่แหละ
ใช่
ยังหอมอ่ะ
อยากบอกว่านี่แหละจ้าดูรับชมเลยจ้านี่สิ่งที่ฉันบอกนี่แหละมันเกิดขึ้นแล้ว
เดี๋ยวลูกกำลังเดินมาพอดีแม่อันเนี้ยพอดีเลย
เตือน
กูบ่าวสามทุ่ม
พ่อแม่คุณถากินน้ำเป็นคือ
เดี๋ยวเขาสั่งของช่วงไหน
อย่าพิการถออย่าเป็นยังถอมันสินะ
ไป แบบตู้เครื่อง
ใส่เงินเสียบๆถอ FC กับถ่าอยู่สินะ ไม่พูดก็ไม่ได้ดิจะมา
อร่อยมาก
สงสารเขานะอย่างสิไม่ได้มันจะเกิดขึ้นอีกแบบต้องต้องเป็นกรณีศึกษาด้วยนะบางที
จ้ะ
เป็นอย่างจะบอกว่าใดเขาเป็นคนรับผิดชอบชีวิตทุกคน ถูกต้อง
มันอยู่ในเวลาการทำงานด้วยมันอยู่ในมันในห่วงของการทำงานเราไม่ได้เข้างานแปดโมงออกห้าโมงเย็นเนาะเราเข้างานแบบเขาทำงาน
ตลอดเวลา
เอาเลยเอาเลย
เดึก
นี่เอาเลย
เราการเดินทางอะมันเป็นสิ่งสำคัญของของงานสายนี้
เอาเอาเอาได้ได้
เราเดินทางมากกว่าทำงาน
ไหม ใช่
เบิร์ดเบิร์ดเดินทาง
ฉะนั้นความการเดิน
ทำ ทำงานห้าชั่วโมงได้แต่ว่าที่เหลือเดินทางเลย
การเดินทางมันก็เลยสำคัญมากๆกับอาชีพนี้เพราะว่าถ้า มันลืมตึมต่ำมากมันก็เสียหายกันหมดใช่ไหมล่ะ เป็นอย่างต้องบอกว่าอันนัตตีไปนอนเดอร์เก่งไปนอนเดอร์ห้ามออกมาเห็นนะ
แต่มือนั่นมีมือหนึ่ง มีมือหนึ่งไปงานแบบเนี้ยไปเบิกพลอยนี่ล่ะ สู้เผื่อว่าบ่ง่วงบ่ง่วงพักกันขี่
เราลงมาให้ไหม
สู้บ่ง่วงอะไรสู้ปีนมา สิบคนในชีวิตน่ะกูรับผิดชอบหัวละล้านนี่เขาว่าปรับพ่อแม่เขาปรับกูเฮ็ดจังใด
อันนั้นก็ไม่โอเค
บักเก้งน่ะเทื่อนึงคือกันอันนี้ล่ะตำนี้ออกแล้วล่ะไม่ให้ทำอย่างนี้ก็ไม่ให้ทำ
อืม
ก็ก็แก้ไขแล้วก็ปรับปรุงอันนี้คือสิ่งที่ผ่านมาเราเจออะไรบ้าง
ศิลปินอยากกราบศิลปินเคียวสิครับ
แต่คนขับนั่นกับบริโนอน
เออแต่แต่บอกให้ไปนอนนะให้ไปนอนบ้านรังสิตนะทุกคนไปนอนบ้านรังสิตใครจะไปเที่ยวไปห้างไปอะไรก็ไปแต่ว่าให้เก้งได้นอน
มันเป็น
แต่ก็อยากกลับกัน แต่ถ้ามันเกิดอ่ะไม่เกิดไม่เป็นไรดีมากไม่เกิดถ้าเกิดล่ะ
ถ้าเกิดขึ้นล่ะผู้ยันฟินแลนด์เยียวยามาสิลูกฉันหัวละล้านจริงเพลงมาติสิบหัวสิบล้านตายกูระบาด
ทำไมให้เขาขับรถข้ามวันข้ามคืนไม่ให้พักไม่ให้ผ่อนกาสี่บาอีก เสียบ้างแต่เสียห่มผ้าให้
ไปแล้วการนอนนะพักผ่อนเด้อ
ห่มผ้าให้แล้วก็เออนอนเด้อบักหลาตบดาก นอนเอานอนซาเสียบ้างสิเต
ป่วนที่แรกความ
อืมไม่อยากนอนก็ต้องนอน ไม่นอนเท่ากับผิด
เพราะเราคืออาชีพนอนขับรถ
อ่ะใช่
แต่พูดมันมันดี
เพียร เบบีบ้องมา ก็คือตูนบ่
ไม่ไหวแล้ว
ว่า